พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวเลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง การลงทุนที่มั่นคง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ขอพระคุณความรักและสันติสุขที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า จงดำรงอยู่กับพี่น้องคุณผู้ฟังทุกทุกท่านด้วยพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับอยากจะให้เราลองมาพิจารณาดูในชีวิตของเรานะครับว่าในวันวันหนึ่งเนี่ยมีงานอะไรบ้างที่รอเราอยู่และมีงานอะไรบ้างที่เราได้ทำเสร็จไปแล้ว และมีงานอะไรบ้างที่ยังทำไม่เสร็จในแต่ละวัน ถ้าเราสังเกตดูพิจารณาดูเราก็จะเห็นมากมายนะครับในแต่ละวันมีทั้งล้มเหลวมีทั้งไม่สำเร็จมีทั้งประสบความสำเร็จ ดังนั้นจึงหนุนใจคุณผู้ฟังนะครับทุกครั้งที่จะเริ่มต้นเช้าวันใหม่เริ่มต้นกิจการงานต่างๆในทุกๆเช้าอธิษฐานขอกำลังจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับเพื่อว่าพระเจ้าจะช่วยท่านให้มีแรงผลักดันมีกำลังและประสบความสำเร็จในการงานทุกอย่างในทุกๆวันนะครับ คุณผู้ฟังครับก่อนที่เราจะมาศึกษาในเนื้อหาของพระคำของพระเจ้าสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะขอยกพระคำของพระเจ้ามาอ่านเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจให้คุณผู้ฟังพร้อมที่จะฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกันครับ พระวจนธรรมที่ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังนะครับ อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่หก ข้อสิบเก้าถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ อย่าสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อตัวพวกท่านเองไว้ในโลกที่อาจเป็นสนิมและที่แมลงกินเสียได้ และที่ขโมยอาจทะลวงลักเอาไปได้ แต่จงสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อตัวพวกท่านเองไว้ในสวรรค์ที่ไม่มีแมลงจะกินและไม่มีสนิมจะกัด และที่ไม่มีขโมยทะลวงลักเอาไปได้ เพราะว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหน ใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย คุณผู้ฟังครับเมื่อตอนที่แล้วนะครับเราได้ศึกษาพระคำของพระเจ้าในเรื่องของคำอธิษฐานที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงตรัสสอนให้เหล่าสาวกได้นำมาเป็นแนวทางในการอธิษฐานนะครับ ทั้งนี้เพราะว่าสาวกของพระองค์มาถามพระองค์ให้สอนคำอธิษฐานเพราะว่าในสังคมเวลานั้นพวกเขาเห็น ไม่ว่าจะเป็นศาสนาของคนต่างชาติก็ดีหรือแม้แต่ในพระวิหารก็ได้มีการอธิษฐานที่ได้มีการเขียนที่ได้มีการกำหนดข้อความเอาไว้ล่วงหน้านะครับดังนั้นเมื่อสาวกไปเห็นยอห์นสอนศิษย์ของท่านอธิษฐานพวกเขาจึงมาขอพระเยซูที่จะให้ช่วยสอนชี้แนะวิธีการอธิษฐานที่ถูกต้องเป็นอย่างไรเราก็ได้ศึกษาผ่านไปนะครับแม้ว่าจากพระคำของพระเจ้าเราไม่ได้นำมาศึกษาในทุกหัวข้อนะครับแต่เราก็เข้าใจทั้งหมดนะครับว่าพระเยซูคริสต์มิได้ต้องการที่อยากจะให้สาวกของพระองค์ผู้ที่ติดตามพระองค์สานุศิษย์ของพระองค์นั้นได้อธิษฐานโดยเพียงแค่ท่องจำมีการพูดซ้ำๆข้อความเดิมๆบ่อยๆซ้ำๆอยู่นั่นแหละวนไปวนมาพระเยซูคริสต์ไม่ได้ต้องการอย่างนั้นแต่ที่พระองค์ได้วางแบบอย่างคำอธิษฐานที่พระองค์ได้สอนนั้นก็เพื่อที่จะใช้เป็นแนวทางและมีเนื้อหาที่เรียงลำดับเอาไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนแรกก็คือการยกย่องสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของพระบิดาเจ้า ที่เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเหนือทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งพระเยซูคริสต์ก็ได้ถวายเกียรติแด่พระบิดาเป็นสิ่งแรกเป็นการยอมจำนนให้พระองค์ทรงมีส่วนในชีวิตของพระองค์และให้เราอธิษฐานแบบนั้นก็เหมือนกับว่าเรายอมถ่อมตัวลงอยู่ภายใต้การครอบครองขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระเจ้าจะยิ่งใหญ่สูงสุดเริ่มต้นเป็นวรรคแรกประการแรกในคำอธิษฐานนะครับ และพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาเรียนรู้ร่วมกันวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่หก เราจะศึกษากันตั้งแต่ข้อที่สิบหกไปจนถึงข้อที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งในพระธรรมตอนนี้นะครับก็จะมีหัวเรื่องอยู่ สามสี่ หัวเรื่องด้วยกันนะครับที่จะศึกษาด้วยกันก็คือเรื่องแรกเป็นเรื่องการถืออดอาหาร เรื่องที่สองเป็นเรื่องของการสะสมทรัพย์สมบัติ เรื่องที่สามเป็นเรื่องประทีปของร่างกายและเรื่องที่สี่ก็เป็นเรื่องการเป็นบ่าวสองนายนะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังครับจากพระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อที่สิบหกเป็นต้นไปถึงข้อที่ยี่สิบสี่ มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เมื่อท่านทั้งหลายถืออดอาหารอย่าทำหน้าเศร้าหมองเหมือนพวกคนหน้าซื่อใจคด เพราะพวกเขาทำหน้าให้มอมแมมเพื่อจะให้คนเห็นว่าเขาถืออดอาหาร เราบอกความจริงแก่พวกท่านว่า พวกเขาได้บำเหน็จของเขาแล้ว แต่ท่านเมื่อถืออดอาหารจงล้างหน้าและเอาน้ำมันชโลมศีรษะ เพื่อคนทั้งหลายจะไม่รู้ว่าท่านถืออดอาหารแต่ให้ปรากฏแก่พระบิดาของท่านผู้สถิตในที่ลี้ลับ และพระบิดาของท่านผู้ทอดพระเนตรเห็นในที่ลี้ลับจะประทานบำเหน็จแก่ท่าน อย่าสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อตัวพวกท่านเองไว้ในโลกที่อาจเป็นสนิมและที่แมลงกินเสียได้ และที่ขโมยอาจทะลวงลักเอาไปได้ แต่จงสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อตัวพวกท่านเองไว้ในสวรรค์ ที่ไม่มีแมลงจะกินและไม่มีสนิมจะกัด และที่ไม่มีขโมยทะลวงลักเอาไปได้ เพราะว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหน ใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย ตาเป็นประทีปของร่างกาย เพราะฉะนั้นถ้าตาของท่านปกติทั้งตัวของท่านก็พลอยสว่างไปด้วย แต่ถ้าตาของท่านผิดปกติ ทั้งตัวของท่านก็พลอยมืดไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าความสว่างซึ่งอยู่ในตัวท่านมืดไป ความมืดนั้นจะหนาทึบสักเพียงใดหนอ ไม่มีใครเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ เพราะว่าเขาจะชังนายข้างหนึ่งและรักนายอีกข้างหนึ่ง หรือเขาจะนับถือนายฝ่ายหนึ่งและดูหมิ่นนายอีกฝ่ายหนึ่ง ท่านทั้งหลายจะรับใช้พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้ คุณผู้ฟังครับในที่นี้นะครับพระเยซูคริสต์พระองค์ได้ทรงย้อนกลับมาถึงหัวข้อหลักที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้เรื่องการเสแสร้งทำตัวว่าเป็นคนที่น่าเลื่อมใสและเป็นผู้ที่อยู่ฝ่ายจิตวิญญาณต่อหน้าคนอื่นนะครับเหมือนที่พระองค์ได้กล่าวไว้ในข้อที่สิบหกว่า เมื่อท่านทั้งหลายถืออดอาหารอย่าทำหน้าเศร้าหมองเหมือนพวกคนหน้าซื่อใจคดเพราะพวกเขาทำหน้าให้มอมแมมเพื่อจะให้คนเห็นว่าเขาถืออดอาหารเราบอกความจริงแก่พวกท่านว่าเขาได้บำเหน็จของเขาแล้ว ในที่นี้นะครับเรื่องที่ถูกพูดถึงนั้นก็คือเป็นเรื่องการถืออดอาหาร การอดอาหารนั้นเป็นวิธีปฏิบัติตามพระคัมภีร์ที่คนจะไม่ยอมรับประทานอาหารเพื่อที่จะใช้เวลาในการถ่อมจิตใจของเขาลงต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า และจะมีจิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องราวฝ่ายวิญญาณ ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามกับสิ่งต่างๆที่เป็นฝ่ายเนื้อหนัง บางครั้งในพระคัมภีร์เดิมนะครับผู้คนเขาก็ได้มีธรรมเนียมปฏิบัติอย่างหนึ่งนั้นก็คือมีการสวมผ้ากระสอบหรือบางตอนบอกว่าผ้าเนื้อหยาบ และก็เอาขี้เถ้าโปรยศีรษะของตน เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเสียใจการทอมใจความการไว้ทุกข์ความทุกข์โศกเศร้าเสียใจ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในสมัยของพระเยซูนั้นก็ได้มีพวกคนหน้าซื่อใจคดก็ได้แกล้งมาทำตัวทุกข์โศกเศร้าเสียใจทอมใจและถืออดอาหารเพื่อที่จะให้ผู้คนมองเห็นว่าพวกเขานั้นเป็นคนเลื่อมใสเป็นคนมีความศรัทธาและเป็นคนที่ปฏิบัติพระเจ้าอย่างเคร่งครัดนั่นเองครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์ได้เน้นเรื่องนี้และสอนว่าถ้าเราจะอดอาหารก็ให้ถืออดในที่ลับหรือทำเป็นความลับนะครับอย่าเปิดเผยให้มันประเจิดประเจ้อเกินไป ในมัทธิวบทที่หกข้อสิบเจ็ด สิบแปดพระเยซูกล่าวว่า แต่ท่านเมื่อถืออดอาหารจงล้างหน้าและเอาน้ำมันชโลมศีรษะ เพื่อคนทั้งหลายจะไม่รู้ว่าท่านถืออดอาหารแต่ให้ปรากฏแก่พระบิดาของท่านผู้สถิตในที่ลี้ลับ และพระบิดาของท่านผู้ทอดพระเนตรเห็นในที่ลี้ลับจะประทานบำเหน็จแก่ท่าน คุณผู้ฟังครับพระเยซูบอกว่าจงล้างหน้าของท่านหวีผมแต่งตัวให้เรียบร้อยและจงใช้ชีวิตในแบบที่คนอื่นเขาไม่รู้เลยว่าเรากำลังอยู่ในช่วงการใช้เวลาพิเศษกับพระเจ้าอยู่นะครับ เวลาที่เราอยู่ในช่วงเวลาแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าผ่านทางการอธิษฐานและการถืออดอาหารนั้นให้ทำเป็นความลับและพระเจ้าก็จะเป็นผู้ที่ประทานบำเหน็จของพระองค์แก่เราอย่างเปิดเผยนะครับ และพอมาถึงมัทธิวบทที่หกข้อสิบเก้าและข้อยี่สิบนั้นพระเยซูคริสต์ก็ได้เปลี่ยนเรื่องนะครับมากล่าวถึงวิธีการจัดการกับเรื่องเงินเรื่องทองและวิธีการที่เงินทองมันจะจัดการกับเราถ้าเราบริหารจัดการมันไม่ดีนะครับ พระองค์ได้ทรงเริ่มต้นด้วยการตรัสถึงเป้าหมายของความมั่งคั่งและการแสวงหาความมั่งคั่งของมนุษย์เรานะครับพระองค์ได้กล่าวว่า อย่าสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อตัวท่านเองไว้ในโลกที่อาจเป็นสนิมและที่แมลงกินเสียได้และที่ขโมยอาจทะลวงลักเอาไปได้แต่จงสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อตัวพวกท่านเองไว้ในสวรรค์ที่ไม่มีแมลงจะกินและไม่มีสนิมจะกัดและที่ไม่มีขโมยทะลวงลักเอาไปได้ คุณผู้ฟังครับในที่นี้พระเยซูคริสต์พระองค์ไม่ได้เน้นหรือตรัสไปตำหนิถึงเรื่องราวของการรู้จักเก็บหอมรอมริบการรู้จักเก็บออมด้วยความมัธยัสถ์ด้วยความรอบคอบนะครับแต่พระองค์กำลังพูดถึงแรงจูงใจมากกว่า ในที่นี้พระองค์ตรัสถึงการมีชีวิตอยู่เพื่อแสวงหาความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยความโลภโมโทสันอย่างมากมายนะครับซึ่งในพระคัมภีร์จากพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่หกนะครับก็ได้สอนเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังนะครับจากข้อเจ็ดเป็นต้นไปที่พระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่หกได้กล่าวเอาไว้ว่า เพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรเข้ามาในโลกเช่นไร เราก็เอาอะไรออกไปจากโลกไม่ได้เช่นกัน ถ้ามีอาหารและเสื้อผ้าเราก็ควรพอใจในสิ่งเหล่านั้น ส่วนพวกที่อยากร่ำรวยก็ตกอยู่ในการล่อลวงและติดกับดักของความอยากมากมายที่โง่เขลาและอันตรายซึ่งฉุดคนเราให้ลงไปสู่ความพินาศและความย่อยยับ เพราะว่าการรักเงินทองเป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งหมด ความโลภเงินทองนี้ที่ทำให้คนบางคนหลงไปจากความเชื่อและตรอมตรมด้วยความทุกข์มากมาย คุณผู้ฟังครับ นั่นก็เป็นบั้นปลายของผู้ที่รักเงินทองผู้ที่ลุ่มหลงมีความโลภในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ คุณผู้ฟังครับในมัทธิวบทที่หกข้อที่สิบเก้าคำว่าสนิมในที่นี้นะครับไม่ได้มีความหมายที่เกี่ยวข้องกับสนิมเหล็กจริงๆเหมือนอย่างที่เราเข้าใจที่เราแปลกันแต่ในที่นี้หมายถึงการเน่าเสียเช่นการเน่าเสียของเนื้อสัตว์ หมายถึงการที่เนื้อสัตว์ต่างๆนั้นมีอาการเน่าเสียเปื่อยเน่าไปนะครับประเด็นสำคัญนั้นก็คือว่าความมั่งคั่งใดๆก็ตามที่เราสะสมไว้นั้นสักวันหนึ่งมันจะเสื่อมสูญไปได้มันจะเปื่อยเน่า อันตรธานหายไปได้หรือจะถูกขโมยไปได้ กำลังบอกว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่จีรังยั่งยืนนะครับ แต่ในข้อที่ยี่สิบนั้นพระเยซูได้สอนว่าให้สะสมทรัพย์สมบัติสำหรับตัวเรานั้นไว้ในสวรรค์ที่ไม่มีอะไรจะมาทำลายได้ ดังนั้นการลงทุนชีวิตของเราที่คุ้มค่าที่สุดก็คือลงทุนชีวิตของเราในสวรรค์ซึ่งเป็นที่ที่เวลาและเรี่ยวแรงที่เราได้ลงไปนั้นจะตั้งมั่นคงอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ คำสอนโดยรวมของพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่นั้นได้บ่งบอกชัดเจนว่าการทำงานและการรับใช้ที่เราได้กระทำเพื่อพระเยซูคริสต์ในทุกวันนี้เป็นเหมือนกับการลงทุนสะสมบำเหน็จต่างๆไว้ในสวรรค์ ถึงแม้ว่าในวันนี้พระเยซูคริสต์พระเจ้าไม่ได้มีการจ่ายเงินเดือนเงินดาวให้กับบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์อย่างเห็นได้ชัดหรือเหมือนที่เราเห็นทั่วๆไป แต่เมื่อเราไปในแผ่นดินสวรรค์ในแผ่นดินของพระเจ้าแล้วเราจะได้รับบำเหน็จรางวัลค่าตอบแทน นั่นเป็นสิ่งที่เรามองเห็นได้และเข้าใจได้ด้วยความเชื่อเท่านั้น ดังนั้นการปรนนิบัติพระคริสต์ในตอนนี้จะได้รับบำเหน็จสักวันหนึ่งในตอนนั้นในแผ่นดินสวรรค์ และนอกจากนี้สิ่งที่เราทุ่มเทลงไปในตอนนี้ก็กำลังมีมูลค่าเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นซึ่งไม่มีขโมยหรือโจรคนไหนที่สามารถจะมาขโมยการทุ่มเทการลงทุนสะสมของเรานั้นไปได้ไม่ว่าเศรษฐกิจของโลกจะตกต่ำข้าวยากหมากแพงจะมีความขัดสนประการใดเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งปวงนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสิ่งที่เราลงทุนในสวรรค์เลยนะครับ ทรัพย์สินเหล่านั้นไม่มีวันเสื่อมค่า และสุดท้ายแล้วทรัพย์สินในสวรรค์เหล่านั้นจะไม่โดนเรียกเก็บภาษีด้วยเห็นได้ชัดว่าสถานที่ที่ดีที่สุดที่เราจะลงทุนนั้นก็คือในแผ่นดินสวรรค์ ไม่มีการลงทุนบนโลกนี้ใดๆที่จะให้ผลตอบแทนได้เท่ากับที่พระเจ้าจะทรงให้กับเราทั้งหลายทุกๆคนที่ได้สะสมหรือลงทุนไว้ในแผ่นดินสวรรค์เพราะรางวัลนั้นเป็นรางวัลนิรันดร์นั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำข้อคิดหนุนใจและคำอธิบายสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังด้วยกันเพิ่มเติมนะครับจากหนังสือพลังประจำวันซึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่า ตลอดช่วงการเทศนาสั่งสอนของพระเยซูนั้น องค์พระเยซูได้ทรงย้ำให้สาวกได้เห็นถึงความสนิทสนมที่พวกเขากำลังมีกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเขา และแน่นอนสำหรับเราทั้งหลายด้วยนะครับเราจะมีความชื่นชมยินดีและมีความอิ่มเอิบใจมากเมื่อเรารู้ว่าพระองค์ทรงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากระทำในที่ลับหรือในที่แจ้งพระองค์เห็นทั้งหมดนะครับดังนั้นทุกครั้งที่เราอธิษฐานที่เราอดอาหารให้เรากระทำด้วยความรักและด้วยการถวายเกียรติแด่พระบิดาบนสวรรค์อย่างเต็มใจอย่างสุดกำลังของเราเพราะการทำแบบนั้น เรารู้ว่าเป็นเสมือนกับการสะสมทรัพย์สมบัติของเราไว้ในแผ่นดินสวรรค์ซึ่งจะดำรงอยู่ชั่วนิจนิรันดร์นะครับ คุณผู้ฟังครับไม่มีใครอยากจะสูญเสียสิ่งที่ได้มาจากการลงทุนจากการทุ่มเททำงานหนักของเรา สิ่งที่เราใส่ใจสิ่งที่เราอยากให้คงอยู่เราก็จะปกป้องเอาใจใส่ดูแลไว้อย่างดีนะครับ และยิ่งถ้าเรารู้ว่ามีการลงทุนที่จะให้ผลตอบแทนที่แน่นอนนิรันดร์ตลอดไปเป็นนิจไม่มีวันเสื่อมค่าหรือสูญหายเราคงไม่รอช้าที่จะลงทุนแบบนั้นใช่ไหมครับ แน่นอนที่สุดทรัพย์สมบัติอันยิ่งใหญ่ที่สุดของเราในสวรรค์จะไม่มีวันสูญหายหรือถูกทำลายไป นั่นก็คือความสัมพันธ์ของเรากับพระบิดาบนสวรรค์ เรากำลังลงทุนกับความสัมพันธ์นี้อย่างไรบ้าง หากว่าเราเลือกลงทุนดีๆในชีวิตเราก็ต้องเข้าใจแจ่มแจ้งว่าเราจะไม่เสียเวลาทำงานให้นายที่ไม่เป็นนิรันดร์และสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืนอีกต่อไป แต่เราจะให้ชีวิตและทั้งสิ้นที่เรามีอยู่นั้นปรนนิบัติพระเจ้าจอมเจ้านายของเราซึ่งพระองค์ดำรงอยู่ในอดีตกาลปัจจุบันกาลและอนาคตกาลชั่วนิรันดร์และแน่นอนนั่นเป็นการเลือกที่ถูกต้องและยั่งยืนตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
รัก พระองค์สุดล้นใจข้า รัก พระองค์สุดใจและกาย จิตไฟโหยหา ความรักพระองค์ ทุกวันที่วา จึงเข้ามาน้อมพร้อมร้องวิงวอนขอพระองค์เมตตา ให้ข้าแสวงหาเพียงน้ำพระทัย ของพระองค์หมดสิ้นใจกายข้าวอนพระองค์
หวัง พบองค์ในชีวิตข้า หวัง พบองค์ตลอดนิรันดร์ จิตใฝ่ฝันหาความรักพระองค์ ทุกวันที่วา
จึงเข้ามาน้อมพร้อมร้องวิงวอน ขอพระองค์เมตตา ให้ข้าแสวงหาเพียงน้ำพระทัย ของพระองค์หมดสิ้นใจกายข้าวอนพระองค์
น้อมเชื่อคำพระคริสต์สอนสั่ง หวัง มั่นคงจิตใจซื่อตรง เพื่อจะได้พบ ความรักพระองค์ ทุกวันที่วา
จึงเข้ามาน้อมพร้อมร้องวิงวอน ขอพระองค์เมตตา ให้ข้าแสวงหาเพียงน้ำพระทัย ของพระองค์หมดสิ้นใจกายข้าวอนพระองค์ ถึงแม้ใจข้านี้แปรเปลี่ยน รักหมุนเวียนอ่อนแอแท้จริง แต่จิตใจหวัง ในพระเมตตา พระองค์ช่วยนำ จึงเข้ามาน้อมพร้อมร้องวิงวอนขอพระองค์เมตตา ให้ข้าแสวงหาเพียงน้ำพระทัย ของพระองค์หมดสิ้นใจกายข้าวอนพระองค์